สำหรับวันนี้ก็อยากขอนำอุปกรรมของพระอาคษาวกทั้งสองมาเล่าสู่กันฟังเพื่อการศึกษาขอย้อนต้นเสี้นิดหนึ่งจากเมื่อวานนี้ตามพะบาลีทึ้งกล่าวว่าพิสุทธิทนหลายทูลถามว่าก็พระอาคสาวกทั้งสองได้ทำกรรมอะไรไว้พระเจ้าค่ะ เป็นเรื่องที่บรรดาพระสงค์เขานินทาพระพุทธเจ้ากันว่าพระพุทธเจ้าทรงตั้งอักษาวกทงสองนี้พระหิกนกน่าบุคคลด้ความจริงพวกเธอกล่าวนั้นมันมีเหตุผลไม่พอเพราะว่าถ้าพระอักษาวกทงสองนี้รู้จักกับพระพุทธเจ้ามาก่อน หรือว่ามีความสนิทสนมชิดเชือ่อซึ่งก,กันและกันยื่นโยน,โยนสงเคราะห์ซึ่งก,กันและกันมาก่อนอันนี้ก็ควรจะนินทาแต่ในความจริงพระพุทธเจ้ากับพระอาคาสาวกทั้งสองนี้ยังไม่เคยรู้จักกันมาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่งตั้งเธอก็นินทาเสร็จแล้วแต่ว่าองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วก็ไม่ทรงโกรธกลับมีพระมหากรุณาธิคุณ เล่าเรื่องราวสู่กันฟังตามเรื่องของอดีตนี่พวกเราก็จำไว้ว่าในฐานะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาที่กล่าวนามตนเองว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องการนินทาว่าร้ายคอยถือว่าเป็นเรื่องสำเรื่องธรรมดา ไม่มีใครในโลกนี้ที่เกิดมาจะพ้นการนินทาเพราะว่าคนเลวที่อย่างหนึง่งย่อมไม่มองความดีของคนทั้งหลายเมื่อถูกนินทาว่าร้ายขึ้นมาเมรไรก็นึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาว่ามีพระมหากรุณาที่คุณเพียงใดก็ตามทีก,ทก็ยังไม่สามารถจะพ้นคนนินทาประเภทนี้ได้ ฟังเรื่องราวกันต่อไปวันนี้ตาไม่ค่อยดี <c oughs> องสมเด็จพระจินาสีจึงได้ทรงตรัสว่าอากสาวกทั้งสองทำความปรารถนาไว้เพื่อเป็นอากสาวกเป็นกล่าวว่าจริงอยู่ในที่สุดท้าสงไขย,ยิ่งไดแสงกลับนี้ไปพระสารีบุตรเกิดเป็นพรามนสกุลพรามรมหาศาลมีนามว่า สรตทธาานพพระโมคคลลานะเกิดในแดกูลกหบดีมหาศาลมีนามว่าสิริวัฒกุมพีปุดุมพีมานบทั้งสองนั้นได้เป็นสหายเล่นผลมาด้วยกันสรตทธาานพโดยการที่ล่วงไปแห่งบิดาหมายถึงว่าบิดาตายแล้วได้ครอบครองทรัพย์สมบัติเป็นอันมาก อันเป็นมรดกของเสรกุลในวันหนึ่งอยู่ในที่รับตาคิดว่าราเราย่อมรู้อัตภาพในโลกนี้เท่านั้นหารู้จักอัตภาพในโลกหน้าใหม่หมายความว่าชาตินี้นเราเกิดเป็นคนแต่ชาติหน้าเราจะเกิดเป็นอะไรนี่เราไม่รู้อันธรรมดาความตายของสัตว์เกิดแล้ว ย่อมเป็นของเที่ยงหมายถด้ว่าสัตว์ทุกคนทุกตนที่เกิดมาแล้วในโลกต้องตายเหมือนกันหมดไม่มีใครหนีได้ควรที่เราจะบวชเป็นบรรพชิตอย่างใดอย่างหนึ่งทําการแสวงหาโมกขธรรมคําว่าโมกขธรรมแปลว่าธรรมเป็นเครื่องพ้นแห่งความตายส,สระรมานพนั้นเข้าไปหาสหายและพูดว่าสิริวัฒนะพูดสหาย ข้าพเจ้าจากบวชแสวงหาโมคธรรมท่านจากบวชกับเราหรือไม่หรือว่าไม่อาจจะบวชท,ท่านสิริว้ยก็ตอบว่าข้าวเจ้าจาักไม่อาจสหายท่านบวชคนเดียวเถิดสระธรรมานพนั้นก็คิดว่าธรรมดาผู้ไปสู่ปรโลกพาสหายระาติมิตรไปด้วยได้ไม่มี นหมายความว่าคนเราะจะรักกันขนาดไหนก็ตามเวลาที่ตายไม่สามารถจะพาใครเขาตายไปพร้อมกันคนที่บอกว่ารักเรามากที่สุดเนะี่ยความจริงเวลาเราตายเขาไม่ตายไปด้วยเราตายของเราคนเดียวท่านคิดต่อไปว่ากรรมที่ตนทำแล้วย่อมเป็นของตนเองดังนั้นท่านสรานสระทามนบ จึงได้เปิดเรองคลังแก้วออกให้ทานเป็นการใหญ่แก่คนกำพร้าคนเดินทางและวันละพิพกคือคนจนคนยากจนเข็นใจทั้งหลายแล้วเข้าไปสู่เชิงเขาบวชเป็นเรสีบรรดาชนนั้นหลายที่มีความรักในท่านบวชตามทัศนธานั้นด้วยการอย่างนี้คือหนึ่ง คือหนึ่งคนสองคนสามคนจนกระทั่งมีชาดินประมาณเจ็ดหพันคนสรารทชาดินและสรารทดาบทท่านใช้นาม่าดินนะสรทชาดินนั้นธรรมพิญญาห้าและสมาบัตแปดให้เกิดแล้วแม้น่าคิดนะครับน่าคิดว่าท่านบทเป็นชาดินฝึกฝ,ฝนตนเอง สามารถทำพิญญาอภิญญาห้าและสมาบัตแปดให้เกิดขึ้นอภิญญาห้านี่ก็คือ,อพิญญาหกเว้นอาสะวัคยายานคือยังไม่ได้เป็นพระริยเจ้าเรียกอภิญญาหกไม่ได้ต้องเป็ลพิญญาห้าเมื่อท่านทำอภิญญาห้าและสมาบัตแปดให้เกิดแล้วบอกกสินบริกรรมแก่ชดินทั้งหลายเหล่านั้น บรรดาชาดินทึ่งเป็นู้ศิษ์ทั้งหลายทั้งหมดก็ทำมาพิญญาห้าระสมาบัตรแปดให้เกิดขึ้นแต่กล่าวต่อไปว่าในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าสมบัตนามว่าโนมทัศส,สีชสดเดจอุบัติขึ้นแล้วในโลกในนครที่มีชื่อว่าจันทวดีมีพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่า ยสวันตะเป็นพระราชวิดาพระราชเทวีมีนามว่ายาโสธราเป็นพระราชมารดามีไม้รกฟ้าเป็นที่ตัดสูลู็นต้นไม้เดิมเขาเรียกว่าต้นไม้รกฟ้าแต่พอตัดสซลูที่ตรงนั้นเขาก็เลยเรียกว่าต้นโพไม่กันโพแปลว่ารู้ <c oughs> มีพระกัาวกทั้งสองชื่อนิสภะหนึ่งและชื่อนโนมะหนึ่งอุปทาชื่อว่าวารุณะอัครสา,าวิกาสองนามว่าอัครสา,าวิกาหมายความว่าท่านพิสุนีคือพระผู้หญิงนะ่ะเป็นอัคษาวกซ้ายฝามีเหมือนกันมีนามว่าสุนทราหนึ่งและสุมรนาหนึ่ง พระชนมายุของพระองค์มีถึงหนึ่งถึงแสนปีพระสิริระนันสูงในห้าสิบแปดศอกคำว่าห้าสิบแปดศอกแต่เป็นห้าสิบแปดศอกของพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าของเราในเวลานั้นสูงเท่าแปดศอกของคนในสมัยนั้นถ้าในสมัยนี้ก็คงจะสูงแปดวาเทียบกันนะ แต่ถ้าว่าพระพุทธเจ้าองค์ที่กลราบมานี้ที่มีมมพระน,นามว่าอนุม,มัตศส,สีพระองค์สูงถึงห้าสิบแปดศอกของพระพุทธเจ้าของเราเพราะเป็นต้นกับคนมีบุญมากอายุจึงมากถ้าโทษปานาติบาตไม่มีมีแต่คนดีเยอะไม่มีคนเลวคนมาจากอบายภูมิอย่างสมัยนี้มากพระรัสมีแห่งพระ สรีระแผ่ไปได้ทิสองโยต์คือความสว่างของรัศมีของพระองค์มีไปได้ทิสองโยต์มีพิสุแสนหนึ่งเป็นบริวารวันหนึ่งในเวลาใกล้รุง่งพระพุทธเจ้าสมพนามว่าอนมุมัตสีนั้นพระเด็จออกจากอ,ออกจากมหากรุณาสมาบัติหมายความมาตอนเช้ามืด พระพุทธเจ้าย่อมเข้าสมาบัติอันหนึ่งที่เราเรียกกันว่าพระพุทธญาณเป็นญาณเฉพาะของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะพระสาวกพระอักาสาวกไม่สามารถจะทําได้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เวลาเช้ามืดทําอย่างนี้เหมือนกันหมดทรงพิจารณาดูสัตว์ในโลกอยู่แล้วก็ทอดเป็นเนตรเห็นสารทดาบทแล้ว ทรงมีพระพุทธดำริว่าเพราะเราไปสู่สำนักของสรทดาบทในวันนี้จะเป็นปัจจัยคำว่าเป็นปัจจัยหมายความเป็นที่อาศัยโดยธรรมของเธอได้เพราะธรรม,มเทศนาจากมีคุณใหญ่และสรทดาบทนั้นจกปรารถนาตำแหน่งอักษาวกสิริวัฒนา สิริวัฒน์กุดุมพีผู้สหายดาบทนั้นจากปราธถนาตำแหน่งอักษาวกที่สองหมายความอักษาวกเบื้องซ้ายทั้งในการจบเทศนาชาดินเจ็ดหมื่นสี่พันบริวารของดาบทนั้นจากบรรลุอรหันต์เราควรไปที่นั้นเมื่อทรงดำดิดตังนี้แล้วจะได้ทรงถือบาาจีวรของพระองค์ ไม่ทรงตัดเรียกใครๆอื่นไปพระองค์เดียวเสด็จไปแต่พระองค์เดียวเหมือนพระยาราชสีเมื่ออันเตวาสิกเทั้งหลายเขสาสารทดาบทไปแล้วเพื่อต้องการพลาผลคำว่าพลาผลก็ไปหาผลไม้ทรงอดิฐานว่าขอสรารทดาบทจงทราบความที่เราเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อสรตว์ธดาบทเห็นอยู่นั่นแหละแล้วก็ทรงสำเด็จลงจากอากาศระทับยืนบนแผ่นดินแล้วขณะนั้นท่านสรตว์ธดาบทเห็นพระพุทธานุภาพและความสำเร็จแห่งพระสรีระสอบสวนมนต์สำหรับทำลายลักษณะนี่ก็ความจริงท่านได้พิญญานี่ก็ย่อมจะมีอะไรแปลก อภิญญาเนว่ารู้พิเศษมีลักษณะพิเศษและได้สมาบัตแปดย่อมมีความรอบคอบมีความรู้มากเมื่อดูต,ตามลายลักษณะแล้วก็ทราบได้ว่าอันผู้ประกอบด้วยลักษณะอย่างนี้เมื่ออยู่ในถ้ำกลางเรือนย่อมเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิเมื่อออกบวชก็จะต้องเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีกิเลสเครื่องมุบงบังอันเปิดแล้วในโลกเข้ามาเปิดแล้วมันก็หมดไปบุรุษผู้นี้จะเป็นพระพุทธดเจ้าโดยไม่ต้องสงสัยจึงทําการต้อนรับถวายบังโคมได้เป็นจางขบดษต์ได้จัดอัถนะถวายแล้วพระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะที่จัดไว้แม้สถานดาดบท ก็ถืออาสนะอันตนคนหมายกว่าว่านั่งในที่ตนเห็นว่าสมควรคือต่ำกว่าในส่วนข้างหนึ่งในสมัยนั้นบรรดาชดินเจ็ดหสี่พันถือผลไม้ต่างๆที่ปราณีตอันมีรสอันโอชะมาถึงสำนักของอาจารย์แล้วแลดูอาสนะที่พระพุทธเจ้าประทับและอาจารย์นั่งแล้วจึงได้พูดกันว่า ถ้าอาจารย์พวกผมเที่ยวไปด้วยเข้าใจว่าในโลกนี้ผู้เป็นใหญ่กว่าอาจารย์ย่อมไม่มีก็บุรุษผู้นี้เห็นจะเป็นใหญ่กว่าท่านอาจารย์รักะมังครับท่านเซท่านดาวเดก็ตอบว่าพ่อทั้งหลายพวกเจ้าพูดอะไรพวกเจ้าปรารถนาเพื่อทำเขาสินเนรุซึ่งสูง68สิบแปดแสนโยต ให้เสมอกับมเมล็ดพันธุ์ประกาศขน้นหรือนี่ท่านหมายความว่าตัวท่านเน่ะเหมือนกับมเมล็ดพันธุ์ประกาศแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามีนพภาพมากเหมือนกับเขาพระสุเมรนสูงน่หกสิบแปดแสนโยชน์ท่านยิ่งกล่าวว่าลูกทั้งหลายพวกเจ้าอย่าทำการเปรียบเทียบเรากับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย นี่ฟังฟังแล้วก็นึกๆึกจำจำกัไนไว้บ้างนะครับใช้ปัญญาพิจารณาด้วยว่าเราจงอย่าตีตนเสมอท่านก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำก่อนที่จะคิดอะไรทั้งหมดให้กำหนดจิตโดยทรรเสียก่อนว่าเขากับเราเป็นอะไรกันบ้างสม่ำเสมอกันไหมนี่ผมเตือนท่านไว้เนี่ยครับเพื่อจะได้มีความไม่ประมาท ถ้าประมาทเมื่อไรก็พังเมื่อนั้นครั้งนั้นดาบดเรานั่งคิดว่าถ้าบุรุษูนนี้จะได้คนเล็กถ้าบุรุษคนนี้จะเป็นคนเล็กน้อยเราใส่ท่านอาจารย์ของพวกเราคงจะไม่ชักสิ่งที่เห็นปานนี้มาประมาบุรุษผู้นี้จะเป็นใหญ่เพียงไรหนอเขาคิดกันนะครับเมื่อคิดอย่างนี้แล้วเขาทั้งหมดนั่นแหละ หมอบลงแทบประบาททั้งสองถวายบัง,บงคมด้วยเสียเ้าแล้วครั้งนั้นพระอาจารย์กล่าวกับดาบทเรานั้นเ่านั้นว่าพ่อทั้งหลายไยธรรมที่สมควรกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าของเรามีแล้วไม่ยังเราไม่มีแล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมงฟัเด็จมาในเวลานี้เป็นเวลาพิขาจารย์คือเป็นเวลาบาิดามิ พวกเราจะาถวาย,ายาทายธรรมตามสตัติตามกำลังตามมีตามได้นั่นพวกเราจงนำผลไม้ที่มีปราณีตเมีรสอร่อยที่สุดที่มีอยู่มาถวายองคถ้านำมาแล้วกว็ล้างมือทั้งสองแล้วตั้งไว้ในบาทขององค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตนเอง พอเมื่อพระสมเด็จพระสัมมาส,มสัมพุทธเจ้าทรงรับผลไม้แล้ววันดาทั้งหลายก็ปโปรยโอชาอันเป็นทิพย์ลงดาบทนั้นได้กรองแม้ซึ่งน้ำถวายได้ตนเองเห็นไหมทีว่าดาในย่อมผสมเขาเสมอ เวลาที่ใครเขาถวายทานแก่พระพุทธเจา้าเทวด,ดาทัางก็ย่องย่องย่องเอาของที่โปรยมาเสมอเป็นนวัทธรรมบุญร่วมกันตอนนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระพักวันบรมสัสสนดาสมบัตธรรมพัฒกิจคือฉันแล้วดาบทนั้นเรียกอันเตวาสิกทัานสิ้นมานั่งกล่าวสารานินยกาถาในที่ใกล้พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า สรานียังาถานะชมนะจะไปนั่งกล่าวบนสรามาเ่ยียงนั้นนะชมชมเชยความดีของพระพุทธเจา้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสม,มดำริว่าขออากสาวกทั้งสองจงมาพร้อมด้วยบรรดาพิสุทธ์สงนี่ท่านนึกเท่าน,นั้นนะพระของท่านก็ามาได้อำนาจฤทธ พระอักษาวกทั้งสองนั้นทราบดำริขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพรนนามวอนุมัติสีแล้วก็มีบรรดาพระขีณนาสบคือพระอราหันต์อย่าลืมนะครับคําว่าขีณนาสบก็หมายถึงพระอราหันต์ผมจะไม่แปลศัพท์ขีณนาสบก็จะแปลก็ได้แปลผู้มีกิเลสอันสิ้นแล้ว มันดาระขีนาศพหรือว่าพระระหั์แสนรูปเป็นบริวารก็ามามาถวายบังคมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้ยืนอยู่นาที่คนส่วนข้างหนึ่งลำดับนั้นสันทัดดาบทเรียกอันเตวาสิกก็คือลูกศิษย์ทั้งหลายมาแล้วกล่าวว่าพ่อทั้งหลายแม้อาสนะที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งต่ํา สำอาสนะสำหรับสมณะตัง้งแสงก็ไม่มีพวกเจ้าจงควรทำรรพุทธศัก,การาะให้โอฬารในวันนี้จงนำดอกไม้ทั้งหลายที่ถือพร้อมไปได้วยสีและกลิ่นมาแต่เชิงเขาเวลาที่พูดย่อมเป็นเหมือนเวลาเนื่นชาดว้วยสายริ์ของผู้มีฤทธิ์ เป็นอันว่าดาบททั้งหมดนี่เป็นผู้ทรงปิญญาห้าเป็นผู้มีฤทธิ์ถ้าพูดกันมันจะาช้าแต่ความจริงเรื่องผู้มีฤทธิ์แบบเดียวก็ได้ทึงกล่าวว่าอันบุคคลไม่ควรคิดถ้าว่าอย่างนั้นจําให้ดีนะครับว่าเรื่องของท่านมีฤทธิ์เนี่ยคนอื่นที่ไม่มีฤทธิ์อย่าเข้าไปคิดคิดแล้วมันก็บ้าไป็นอาจินไต เวลานี้มักจะชอบคิดกันวีจารณ์กันท,ทั้งที่ตนเองแม้แต่สินห้าก็ไม่ครบบางคนก็หาสินไม่ได้เลยก็ยังไปคิดเปรียบเทียบอารมณ์ของตนกับท่านผู้มีฤทธิ์นิราศสารพูดกันต่อไปเพราะฉะนั้นโดยการเพียงครู่เดียวเท่านั้นมรรดาบททั้ษหลายเหล่านั้นก็นําดอกไม้ทั้งหลายที่ถึงพร้อมด้วไดสีและกลิ่นคือกลิ่งก็หอมสีก็สวยมาแล้ว ตกแต่งอาสนะดอกไม้สําหรับพระพุทธเจา้าประมาณได้หนึยยน่งยอดสำหรับพระอักสาวงสองประมาณสามขาวุธให้สามขาวุธในหนึ่งขาวุธเท่าร,ร้อยเซนนะครับ,รรรบกส็สามร้อยเซนต้องคิดโยชดหนึ่งสี่ร้อยเซนสําหรับอักรวสามร้อยเซนสําหรับพิสูตที่เหลือประมาณแตกต่างกัน มีประมาณครึ่งโยน์เป็นต้นสำหรับพิสูจนใหม่ในสงประมาณสองอสุภะอสุภะหนึ่งยาวยีห้าวานะใครๆไม่พึงคิดว่าในอาสมแห่งเดียวจะตบแต่งอัศนะใหญ่โตได้เพงเพียงนั้นได้อย่างไรท่านกล่าวว่าเพราะว่าเป็นวิสัยของผู้ทรงฤทธ อย่าลืมนะครับเรื่องของผู้มีฤิติ์แต่มันทางนั้นแหละขวดเล็กๆลูกเดียวยังขวดยานัทผมพระบรรดาพระอรหันต์แสนองค์สามารถจะอยู่ในนั้นพร้อมกันได้ถ้าทรงอภิญญาหรือว่าไม่เป็นพระอรหันต์แต่ว่าเป็นพระผู้ทรงอภิญญาก็สามารถจะอยู่ได้เมื่อตกแต่งอาสนะเสร็จแล้วอย่างนั้น ท่านเสรท่านนำบทก็ยืนประคองอัญเชลีคือพนมมือเบื้องพระพักหมายทังตรงหน้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์ทรงสเสด็จขึ้นสู่อัสนะดอกไม้นี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของข้าพระองค์ตลอดลากตีนานเถิดพระเจ้าค่ะ <c oughs> ตอนนี้มีภาสิจิตอนหนึ่งท่านกล่าวตามมัมบาลีว่าพระเหตุนั้นบุรานาจารย์ยึงกล่าวไว้ไว่าเสร็ท่านดาบเอดอกไม้ต่างๆและของหอมรวมด้วยกันตบแต่งอาสนะดอกไม้ไว้แล้วได้กรบทูลองค์สมเด็จพระบพิตแก่ว,ว่าข้าแต่พระวีระอาสนะที่ข้าพระองค์ตบแต่งแล้วนี้สมควรแด่พระองค์ พระองค์เมื่อจะยางจิตของข้าพระองค์ให้เลื่อมใสขอจงประทับนั่งบนอาสนะดอกไม้พระพุทธเจ้าเด้ทรงยางจิตของข้าพระองค์ให้เลื่อมใสแล้วยังโลกนี้กับเทวโลกให้ร่าเริงแล้วขอจงประทับนั่งบนอาสนะเถิดขอจงประทับนั่งบนอาสนะดอกไม้ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนเอาเขาแล้ว <c oughs> นี่พระพุทธเจานะ้านะท่านให้นั่งท่านให้พระพุทธเจ้าประทับนั่งเจ็ดวันเจ็ดคืนนะคงจะนอนด้วยกันมัง้งแต่ว่าไม่ได้นะท่านดาบทพวกนี้ท่านได้พิญญาห้าท่านทรงสมาบัติแปดไอเรื่องนั่งเฉยเฉยนอนเฉยเฉยเจ็ดวันเจ็ดคืนนะี่มันเรื่องเล็กๆว่ากันเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันและเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบเดือนเจ็ดสิบวันมันก็ยังได้มันเป็นของไม่ยาก <c oughs> ถ้าไม่มั่นใจแล้วก็ลองกันดูก็ได้ทุกท่านถ้าไม่เชื่อว่าคำที่ผมพูดนี้จะเป็นไปได้จงทำสมาบัตห้าให้ปราภิญญาห้าให้ปรากฏแล้วก็ทรงสมาบัตแปดให้ปรากฏจะเห็นว่าผมพูดว่าเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันนี้มันยังเล็กท่านจะคิดว่าน่าจะพูดเจ็ดร้อยปีเจ็ดร้อยเดือนเจ็ดร้อยวันและเจ็ดพันปีเจ็ดพันเดือนเจ็ดพันวัน ถ้าตั้งจิตติฐานด้วยอำนาจก็บิญญ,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 ญหาห้าละสมาบัตรแปดมันเป็นของเล็กจริงๆเ้วคุยกันต่อไปเมื่อบรรดาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมบัตินั่งแล้วรากษสาวกทตังสองและวิสุที่เหลือก็นั่งแล้วอยู่บนอาสนะที่ถที่สมควรแก่ตนท่านสถานดาบทได้ถือฉัดดอกไม้ใหญ่ ยืนกั้นเหนือศีรษะของสมเด็จรตสัมมาสัมพุทธเจา้าพระศาสดาทรงอธิฐานว่าขอสการะของพวกชนินนี้จงมีผลใหญ่เห็นไหมผมเคยบอกแกท่านมาเวลาบินาบาบแต่รับบินาบาตอธิษฐานให้เจ้าของข้าวเจ้าของแกงเขาพวกมีคุณให้ชีวิตเรา ว่าขอท่านผู้เมตตาเราจงมีผลใหญ่จงมีความคล่องในความเป็นอยู่จนถึงธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วในชาตินี้นี่ท่านเคยทำมาแล้วอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ทำเห็นไหมพระพุทธเจ้าได้ทรงอธิฐานว่าขอสการะของชนดินนี้จงมีผลใหญ่นี่เป็นคำครรอบจำให้ดีนะ กินของเขาแล้วจะกินเปล่ารับของเขาแล้วจะรับเปล่าทําจิตให้บริสุทธิ์ตั้งจิตฐานอย่างนี้เอาง่ายๆมาเหมือนพระพุทธเจ้าก,ก็แล้วกันว่าขอสก,การะของท่านผู้นี้ที่สงเคราเราแล้วจงมีผลใหญ่เท่านี้พอเมื่อพระองค์ทรงจัดอย่างน,นั้นแล้วก็ทรงเข้านิโรธสมาบัติเอาละสิมาแล้วผมเคยบอกให้ฟังแล้ว สองอากาสาวกคนดีพิสูจที่เหลือก็ดีทราบว่าองค์สมเด็จปจินินสีเข้านิโรธสมาบัติแล้วก็เข้าสมาบัติบ้างก็คือพิญญาคือพระสมาบัติได้พิญญาพระสมาบัตินะครับเพราะท่านได้พิญญาเมื่อพระตถาคตประนั่งเข้านิโรธสมาบัติตลอดเจดวันผู้อันเตวาสิกเมื่อถึงเวลา เที่ยวไปปรึกษาบริโภคมูลปาร,ราผลในป่าแล้วก็ถือยืนประครองอัญเชิีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทาั้งหลายตลอดเวลาที่เหลือหมายความเวลาที่เหลือนี่เมื่อเขากินอะไรตัวไรเสร็จก็มายืนไหว้พระพุทธเจ้าตลอดเจ็ดวันเหมือนกันอัละท่านอย่างไรเรวลานี้ก็ต้องเห็นเลิกจะต้องเลิกไหว้กันพอเวลาหมดเส็จแลนี่ก็รับ วันหน้าฟังต่อกันเป็นใหม่ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังท่านหลาย